Historia que hiciste, historia por hacer.
Hola สวัสดีครับชาวมาดริดิสต้าทุกคน วันนี้อยู่กับผมสมต่วย วัยรุ่นชุดขาว งานเข้าราชัน โคตรมรสุมก่อนจะเริ่มเปิดฤดูกาล กูตัว กูแลเจ็บยาว เอ็มบัปเป้ตั้งใจอยู่เปแอสเชต่อ อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าอีกแค่1วันนะครับ คือวันเสาร์ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยจะเป็นวันเริ่มเปิดฤดูกาลแมตช์แรกของเรอัลมาดริดแต่ก่อนเปิดฤดูกาลครับ โอ้โห มีปัญหารุมเร้าค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ โดยในคลิปนี้เนี่ยจะสรุปให้ฟังว่ามีปัญหาอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากเรื่องแรกนะครับ อาดากูแลครับ จากตอนแรกที่อาการบาดเจ็บคิดว่าน่าจะประมาณ 1 เดือน หรือว่าอาจจะสามารถกลับมาเล่นได้เร็วเนี่ย สุดท้ายล่าสุดครับ มีรายงานออกมาครับว่าอาดากูแลต้องเข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาอาการหมอนรองกระดูกเข่าขวาฉีก ซึ่งนั่นนะครับจะทำให้อาดากูแลเนี่ยต้องพักราวๆ 6 สัปดาห์กันเลยทีเดียว ก็ประมาณ 1 เดือนครึ่งนั่นเองครับ อันนี้นะครับถ้าใครรู้สึกว่าพักนานแล้วมาฟังกันต่อที่เรื่องของที่โบกูตัวเลยครับ งานเข้าสิครับ ทางสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยได้แถลงการยืนยันเลยครับว่าที่โบกูตัวผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมเรอัลมาดริดมีอาการบาดเจ็บที่เอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาด หรือที่เรียกกันว่า ACL ระหว่างการฝึกซ้อม นั่นทำให้ที่โบกูตัวเนี่ยถึงขั้นเสียน้ำตาในสนามซ้อม และจำเป็นจะต้องรับการผ่าตัดอย่างต่ำนะครับสำหรับทีโบกูตัวเนี่ยอยู่ในระยะเวลา 6 เดือนกันเลยทีเดียวที่จะต้องพักไป ว่ากันว่าหายกลับมาได้ไวมากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเมษาปีหน้าเลยครับแต่ถ้าหนักหน่อยเนี่ยนะครับก็คือพักทั้งฤดูกาลเลย หรือว่าปิดเทอมไปเลยนั่นเองนะฮะสำหรับทีโบกูตัวในซีซั่นนี้ นั่นส่งผลให้หลายๆสื่อข่าวครับนำทัพโดยฟาบริซิโอ โรมาโนก็ออกมารายงานว่าทางเรอัลมาดริดเนี่ยจำเป็นครับที่จะต้องกลับเข้าไปสู่ตลาดซัมเมอร์ที่ยังไม่ได้ปิดในรอบนี้ เพื่อที่จะหาผู้รักษาประตูตัวแทนในการที่จะใช้สำหรับซีซั่นที่กำลังจะมาถึงครับ คาดว่าอังเดรลูนินคนเดียวเนี่ยคงยืนระยะทั้งฤดูกาลไม่ไหวแน่นอน โดยแคนดิเดตนะครับผู้รักษาประตูที่มาดริดสนใจครับก็จะมีดาวิดเดเกอาคนที่2นะครับเกป้าคนที่3เคเลอร์นาบาสและคนที่4โบโนซึ่งในช่วงแรกนะครับสื่อข่าวออกมารายงานไปในทิศทางที่ว่า DKR เนี่ยน่าจะเป็นคนที่ใกล้เคียง และน่าจะเป็นคนนี้แหละที่จะมาเรอัลมาดริดในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง แต่หลังจากนั้นไม่นานครับก็เป็นยาซินโบโนของเซบีย่าครับที่กลายมาเป็นตัวเต็งมากกว่า DKR ในการที่จะเข้ามาที่เรอัลมาดริดโดยสำนักข่าวใหญ่ 2 สำนักรายงานตรงกันไม่ว่าจะเป็น Diario As และ Marca โดยเซบีย่านะครับตั้งค่าตัวของผู้รักษาประตูวัย 32 ปีไว้ที่ 15 ล้านยูโรบวกโบนัสพิเศษนิดหน่อย แล้วก็โบโน่เองเนี่ยนะครับก็ต้องการที่จะย้ายมาที่เรอัลมาดริดด้วยทำให้ตอนนี้ครับเรอัลมาดริดและเซบีย่ากำลังเจรจาดีลยาซินโบโน่ น่าจะเหลือแค่รายละเอียดว่ามาดริดเนี่ยต้องการที่จะยืมเท่านั้น แต่เซบีย่าต้องการที่จะขายขาดเลยนั่นเองครับ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับว่าจะมีข้อสรุปกันอย่างไร แต่ในส่วนของ DKR เนี่ยนะฮะมีรายงานออกมาว่าทางคาร์โล อันเชลติเนี่ยไม่ได้ต้องการให้เซ็นกับดาวิด DKR เลยเขาต้องการยาซีนโบโนมากกว่ากันเลยนะฮะผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ 2 มรสุมแรก มาดูมรสุมสุดท้ายครับ นั่นคือปัญหาเรื่องกองหน้า จากในตอนแรกนะครับที่มีข่าวว่าเอ็มบัปเป้น่าจะมาสวมเบอร์ 9 เพื่อจะมาช่วยเพิ่มความคมในแดนหน้านะฮะแต่ก็มีรายงานออกมาครับว่าทางคิเลียนเอ็มบัปเป้ตั้งใจที่จะอยู่ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงในซีซั่นที่กำลังจะมาถึง เขาจะไม่ได้โดนขาย โดยเอ็มบัปเป้นะครับจะยังไม่ได้เข้าร่วมทัพราชันชุดขาวในตลาดซัมเมอร์นี้ ซึ่งตัวเอ็มบัปเป้นะครับก็ได้มีการพูดโดยตรงกับนาเซอร์ อัลเคไลฟี่ตอนที่มีการประชุมใน 2-3 วันที่ผ่านมาว่าตัวของเขานะครับจะไม่ย้ายออกจาก PSG ไม่ว่าจะมีสถานการณ์ไหนที่ทำให้เขาต้องรู้สึกแย่ เขาจะอดทนต่อการกดดัน และเขาจะอยู่ที่นี่ต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลแล้วค่อยย้ายออกในปี 2024 แบบฟรีเอเจนต์โดยมีการคอนเฟิร์มนะครับจากหลายๆสำนักข่าวว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยได้มีการแจ้งกับปารีสแซงต์แชร์แมงจริงตอนที่ประชุมครับว่าจุดยืนของเขานั้นต้องการที่จะอยู่กับปารีสต่อไปในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ส่วนทางนัสเซอร์ อัลเคไลฟี่เองนะครับก็ได้มีการบอกมาที่คีเลียนเอ็มบัปเป้ครับว่าถ้าตัดสินใจแบบนี้ต้องการที่จะอยู่เปแอสเชต่อเอ็มบัปเป้ก็จะไม่ได้เล่นสักเกมกับปารีสแซงต์แชร์แมงในซีซั่นนี้เลย และการที่เอ็มบัปเป้ตัดสินใจจะย้ายออกจากเปแอสเชแบบฟรีเอเย่นนั่นทำให้การเงินของปารีสแซงต์แชร์แมงมีปัญหาอีกด้วย นี่นะครับก็เป็นมรสุมทั้งหมดครับก่อนที่จะเริ่มเปิดฤดูกาลแล้วในส่วนของเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าอาการบาดเจ็บของอาดากูแลหนักไหมและเรื่องของผู้รักษาประตูเนี่ยอยากได้ใครเข้ามาแทนคูตัวในช่วงมีอาการบาดเจ็บและกองหน้าที่ยังไม่ได้คิเลียนเอ็มบัปเป้เพื่อนๆคิดว่าจะมีผลกับเรอัลมาดริดขนาดไหนฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สมต่วยขอตัวลาไปก่อนกลาเสียสวัสดีครับ